Thai Idol
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรากังพานิช ชื่อเล่นชื่อเมย์ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะบัญชีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติค่ะ ค่ะ ก็เมื่อ สาม ปีก่อนนะคะ อุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ คือขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วรถพ่วงทับขาค่ะ ทำให้ต้องตัดขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้ค่ะ คุณแม่เสียใจมากค่ะ แบบร้องไห้ แล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะค่ะ ก็ ก็บอกกับเขาว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจ เรา เราไหว เราโอเคอะค่ะ เราจะ เราไม่เป็นอะไร เราต้องผ่านมันไปให้ได้อะค่ะ เราต้องเข้มแข็ง แรงบันดาลใจของหนูนะคะ ก็คือครอบครัวค่ะ ครอบครัวทำให้เราเข้มแข็ง แล้วก็ต่อสู้กับปัญหาได้ค่ะ วันนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนตอนยัง ยังไม่เป็นนะคะ ก็ยังไปเที่ยวกินข้าวดูหนัง ทำกิจกรรมตามปกติที่คนทั่วไปทำค่ะ ก็ให้กำลังใจด้วยการมองข้อดีของตัวเองค่ะ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเอง ที่สิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็เด่นกว่าคนอื่นนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องน้อยใจกับสิ่งที่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราก็ยังมีสิ่งที่เราดีอยู่
สวัสดีค่ะ Thai Idol ประหยัดพลังงานกับปตทค่ะ วันนี้นะคะนุ่มมีวิธีง่ายๆที่จะประหยัดพลังงาน โดยการเช็ดทำความสะอาดหลอดไฟมาฝากเพื่อนๆค่ะ โดยวิธีการง่ายๆค่ะ เพียงเพื่อนๆนะคะทำความสะอาดหลอดไฟค่ะ แล้ววิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆมีผ้าหนึ่งผืนนำไปเช็ดทำความสะอาดบริเวณหลอดไฟนอกจากเราจะได้หลอดไฟที่สะอาดมากขึ้น เรายังได้หลอดไฟที่สว่างมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และยังช่วยลดการสูญเสียพลังงานของโลกใบนี้ที่มีอยู่อย่างจำกัด และที่สำคัญนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ที่ช่วยลดการใช้พลังงาน และช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้มากทีเดียวละค่ะ